ในโลกที่สถานการณ์ความมั่นคงเปลี่ยนแปลงรวดเร็วความได้เปรียบทางทหารกลายเป็นปัจจัยสำคัญต่อดุลอำนาจระหว่างประเทศ และหนึ่งในระบบอาวุธที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างแท้จริงคือ S สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ผลิตโดยรัสเซียล่าสุดการส่งมอบระบบนี้ให้กับประเทศพันธมิตรรายใหม่ได้จุดกระแสสนใจไปทั่วโลก S สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph คืออะไร S สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบหลายชั้นพิสัยที่สามารถตรวจจับติดตามและทำลายเป้าหมายทางอากาศได้ในรัศมีมากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ระบบนี้สามารถยิงขีปนาวุธหลายประเภททั้งพิสัยใกล้พิสัยกลางและพิสัยไกลครอบคลุมภัยคุกคามจาก เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินล่องหน ขีปนาวุธร่อน cruise missile ขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยไกล S สี่ศูนย์ศูนย์ ใช้ระบบเรดาร์แบบ พี เอช อาร์ เอ และสามารถติดตามเป้าหมายพร้อมกันได้มากถึง แปดสิบ เป้าหมาย และสั่งยิงได้พร้อมกันถึง สามสิบหก เป้าหมาย ถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในโลกปัจจุบัน ทำไมการส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ถึงเป็นเรื่องใหญ่ การส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงธุรกรรมทางทหาร แต่ยังเป็นการแสดงจุดยืนทางภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศผู้รับการตัดสินใจซื้อระบบนี้หมายถึงการเปิดรับเทคโนโลยีทางทหารจากรัสเซียซึ่งอาจขัดแย้งกับนโยบายของกลุ่มพันธมิตรตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ในหลายกรณีประเทศที่รับมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ต้องเผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรหรือแรงกดดันทางการทูตเช่นเดียวกับกรณีของตุรกีที่สหรัฐตัดสิทธิ์จากโครงการ F สามสิบห้า หลังจากซื้อระบบนี้จากรัสเซียตัวอย่างประเทศที่รับมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ แล้ว หนึ่ง จีน เป็นประเทศแรกที่ซื้อ S สี่ศูนย์ศูนย์ จากรัสเซียในปี สองพันสิบสี่ โดยมีรายงานว่าติดตั้งระบบไว้บริเวณทะเลจีนใต้และชายแดนติดอินเดีย สอง อินเดีย เซ็นสัญญามูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันสิบแปด และได้รับการส่งมอบชุดแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาม ตุรกี สร้างความขัดแย้งกับเนโตอย่างหนักแม้จะเป็นสมาชิกนาโตแต่ยังคงยืนยันรับระบบ S สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ ซาอุดีอาระเบีย อียิปต์ อิหร่าน อยู่ระหว่างเจรจาหรือแสดงความสนใจ การส่งมอบล่าสุดในเอเชีย เปลี่ยนสมดุลอำนาจหรือไม่ รายงานล่าสุดระบุว่ารัสเซียได้ทำการส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ชุดใหม่ให้กับประเทศในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ชื่อประเทศยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการส่งผลให้เกิดการจับตามองจากนานาชาติโดยเฉพาะประเทศที่มีข้อพิพาททางทะเลหรือเขตแดน นักวิเคราะห์มองว่าการติดตั้ง S สี่ศูนย์ศูนย์ ในภูมิภาคนี้อาจเปลี่ยนสมดุลทางอากาศโดยสิ้นเชิงประเทศที่มีเครื่องบินรบทันสมัยอย่าง F สามสิบห้า เจ ยี่สิบ หรือแม้แต่ ยู เอ วี ก็อาจถูกตรวจจับและยิงตกได้ทันทีหากเข้าสู่เขตควบคุมของ S สี่ศูนย์ศูนย์ ปฏิกิริยาจากชาติตะวันตกและพันธมิตร สหรัฐและชาติสมาชิกเนโตแสดงความกังวลมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการแพร่กระจายของ S สี่ศูนย์ศูนย์ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์พวกเขากลัวว่า เทคโนโลยีของรัสเซียจะถูกแพร่กระจายอย่างกว้างขวาง ระบบพันธมิตรเดิมจะถูกทำลายลง การถ่ายโอนข้อมูลลับของฝั่งตะวันตกไปยังรัสเซียผ่านระบบนี้ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงหรือกฎหมายคว่ำบาตรของสหรัฐที่สามารถลงโทษประเทศที่ทำการซื้ออาวุธจากรัสเซีย ทำไมหลายประเทศยังเลือก S สี่ศูนย์ศูนย์ แม้จะมีแรงกดดันและความเสี่ยงด้านการเมืองแต่หลายประเทศยังคงตัดสินใจซื้อ S สี่ศูนย์ศูนย์ ด้วยเหตุผลหลักคือ ความสามารถที่เหนือชั้นเทียบเท่าหรือดีกว่าระบบของตะวันตกในราคาถูกกว่า การส่งมอบและฝึกอบรมที่รวดเร็ว ไม่ถูกผูกมัดกับเงื่อนไขทางการเมืองเท่าระบบของสหรัฐ สำหรับบางประเทศการมีระบบป้องกันภัยที่ทรงพลังอย่าง S สี่ศูนย์ศูนย์ คือการยกระดับอธิปไตยและอำนาจต่อรองในเวทีโลก บทสรุป S สี่ศูนย์ศูนย์ กับอนาคตของสมรภูมิอากาศ S สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธหรือเรดาร์แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเลือกข้างในโลกสองขั้วยุคใหม่ ระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งตัดสินใจซื้อและติดตั้งระบบนี้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างความมั่นคงภายในแต่ยังสะท้อนถึงทิศทางทางการเมืองและยุทธศาสตร์ในระยะยาว เรากำลังเข้าสู่ยุคที่การครองอากาศหมายถึงการครองสมรภูมิและ S สี่ศูนย์ศูนย์ ก็คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่งในสมรภูมินั้น หากคุณสนใจอัปเดตเรื่องราวทางทหารเทคโนโลยีอาวุธและการเมืองระหว่างประเทศแบบเจาะลึกฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ต้องการให้จัดทำเป็นเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือวิดีโอแอนิเมชันประกอบแจ้งได้เลย